ท้าวเทพกษัตรีมีชื่อเดิมว่าท่านผู้หญิงจันทร์ ท้าวศรีสุนทรเป็นน้องมีชื่อเดิมว่าคุณมุก ได้สร้างวีรกรรมให้กับแผ่นดินเกิดของตนที่เมืองถลาง เมื่อครั้งสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ถลางคือเมืองบนเกาะภูเก็ตครั้งปลายสมัยอยุธยา เกาะภูเก็ตมีความสำคัญในฐานะเป็นแหล่งแร่ดีบุก ที่ทำรายได้ให้กับอาณาจักร รวมทั้งเป็นที่หมายปองสำหรับมหาอำนาจตะวันตกชาติต่างๆ หวังยึดครองใช้เป็นที่ตั้งสถานีการค้า กษัตริย์พม่า ทรงมีนโยบายขยายเขตอิทธิพลของตนทางใต้ จากเมืองมะริด เชื่อมต่อกับไซบุรีและปีนัง ซึ่งหมายถึงว่า พม่าต้องการครอบครองเมืองถลางด้วยเช่นกัน ในฐานะที่ถลางเป็นเมืองชายขอบ และอยู่ฟากฝั่งทะเลตะวันตก ซึ่งไกลจากศูนย์กลางอำนาจมาก โอกาสที่อาณาจักรสยามจะโอบอุ้มถลางให้อยู่รอดปลอดภัยเป็นเรื่องค่อนข้างยาก เมื่อทัพเรือพม่าบุกโจมตีเมืองถลาง กอบกับเจ้าเมืองถลางเสียชีวิต เป็นข่าวร้ายที่ทำร้ายจิตใจชาวเมืองถลางให้อยู่ในความหวาดกลัว ไม่มีที่พึ่ง หมดหวัง แต่พลังใจทั้งมวล กลับตั้งมั่นด้วยจิตใจที่เข้มแข็งของสองพี่น้องแห่งเมืองถลาง ได้คิดอ่านกับกรมการเมืองและชาวเมืองถลาง เตรียมการรบ ร่วมกันวางแผนตั้งค่ายประชิดค่ายข้าศึก ได้เตรียมปืนใหญ่ตรึงเวลาได้หลายวัน เพื่อให้เสบียงของข้าศึกลดน้อยลง การศึกครั้งนี้ กินเวลายาวนานหนึ่งเดือนเศษ เมื่อฝ่ายเมืองถลาง ระดมยิงปืนเล็กปืนใหญ่ กองทัพพม่าระสำระสายเสียขวัญ และแตกทัพไป ตรงกับวันที่ สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบแปด เป็นวันถลางชนะศึก ความตั้งใจสู้ศึกกับพม่าอย่างสุขุมและเสียสละของท่านผู้หญิงจันทร์และคุณมุก ทำให้พม่า ไม่สามารถยึดครองเมืองถลางได้ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชจึงได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท่านผู้หญิงจันทร์ภรรยาเจ้าเมืองเป็นท้าวเทพกษัตรี คุณมุกน้องสาวเป็นท้าวศรีสุนทรเป็นบำเหน็จความชอบ